ทุกคนทราบกันไหมครับว่าในเรื่อง Flapjack ตัวละครที่เรียกว่าไม่ค่อยจะทำอะไร แล้วไม่มีประโยชน์ก็เหมือนจะมีอยู่ไม่กี่รายครับ หนึ่งในนั้นก็คือคานักเกิล ซึ่งที่เขาเป็นแบบนี้มันกลายมาเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับชาวสตอร์มาลอง แล้วโอกาสที่เขาจะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นก็เกิดขึ้นได้ยากมาก ดังนั้นเราจะไปตามหากันว่าสิ่งที่เขาทำเพื่อคนอื่น มันมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์คลิป กดติดตามกันก่อนนะครับ งั้นมาลุยกันกับ 4 วีรกรรมสุดกล้าหาญของกัปตันคานักเกิล
One, two, three.
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store กัปตันคานักเกิลคนนี้เป็นที่รู้จักสำหรับชาวสตอร์มาลองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ขี้ขลาด และชอบนึกถึงตัวเองก่อนซะส่วนใหญ่ อีกทั้งเรื่องไม่ดีต่างๆ ก็ต้องยกให้เขาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ แต่หากมาพูดถึงความดีที่เขาทำมันจะมีสักกี่ครั้งกันครับ ที่จะยอมช่วยเหลือคนอื่นๆเขาบ้าง ถึงแม้ว่าในเรื่องมันจะปรากฏน้อยเอามากๆ แต่ในแต่ละเหตุการณ์ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ และนี่ก็คือ4อันดับ Off with His Hat ในตอนนี้คานักเกิลได้ปลดปล่อยชิมแปนซีจากดรเมทธิวครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคานักเกิลกับ flapjack กำลังเล่นน้ำอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นก็มีลิงโผล่มาขโมยหมวกของกัปตันไปครับ ความว้าวุ่นจึงเกิดขึ้น พวกเขาต้องรีบแย่งหมวกกลับคืนมา แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรแทนที่จะเป็นเรื่องเล็กๆ กลับกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ พวกเขาดันถูกพวกลิงจับตัวไปแทนครับ จนทำให้ได้พบกับดรเมทธิวพอกเทอร์ ซึ่งเธอก็กำลังศึกษาชิมแปนซีอยู่ บวกกับได้ฝึกพฤติกรรมพวกมันมานานกว่า 8 ปี ต่อมาเธอได้ทำการช่วยเหลือเจรจาเพื่อให้ชิมแปนซีนำทางไปเอาหมวกกลับคืนครับ ตัดมายังจุดหมายปลายทางณปล่องภูเขาไฟ พวกเขาได้พบกับหัวหน้าชิมแปนซี มันได้ยื่นข้อเสนอหากคานักเกิลเดินข้ามเชือกไปยังอีกฝั่งของปล่องภูเขาไฟได้สำเร็จ เขาก็สามารถเอาหมวกกลับคืนไปได้ กัปตันรับข้อเสนอและได้เดินผ่านไปอย่างเฉียดฉิว หรือผ่านไปอย่างฟุกๆนั่นแหละครับ สิ่งนี้ทำให้พวกลิงอึ้ง หลังจากนั้นก็ได้ดีใจจนแสดงพฤติกรรมสัตว์ป่าออกมา แต่สำหรับด็อกเตอร์แล้วเธอไม่ได้ยินดีกับสิ่งนี้ด้วยครับ เพราะมันทำลายสิ่งที่เธอพยายามทำมากกว่า 8 ปี เธอจึงทะเลาะกับกัปตันและลงเอยด้วยการถูกกำจัดไปในที่สุด เหตุการณ์นี้ได้ปลดปล่อยพวกชิมแปนซี เพราะพวกมันต้องทนทุกข์อยู่กับการฟังด็อกเตอร์พูดถึงเรื่องมหาลัยทุกๆวัน อีกทั้งยังชอบจูบและลูบหลังอีกต่างหากครับ Please Retire คานักเกิลได้ช่วยเหลือผู้คนในชมรมเล่าเรื่อง วันหนึ่งคานักเกิลกับ flapjack ได้พบว่าผู้คนในชมรมถูกแทนที่ด้วยเหล่าเด็กอันธพาลพร้อมกับเหตุผลที่ว่าคนเก่าๆได้เกษียณไปแล้ว คานักเกิลจึงต้องแสดงความเก๋าด้วยการโชว์การเล่าเรื่องให้กับเด็กรุ่นใหม่ฟัง แต่ปรากฏว่ามันโคตรจะน่าเบื่อครับ มันเลยทำให้พวกเด็กอันธพาลอยากจะเขี่ยเขาออกจากที่นี่ แต่ด้วยความพยายามของคานักเกิลที่อยากจะให้พวกเด็กๆยอมรับ เขาจึงยอมทำตามทุกอย่าง อย่างเป็นเบ๊หาของกินให้ แต่ก็ยังไม่ถูกใจพวกเด็กๆ จนคานักเกิลวางแผนที่จะปั่นหัวพวกเด็กอันธพาลซึ่งก็ไม่เป็นผลครับ แล้วก็กลับถูกพวกเด็กแบนออกจากชมรมอีกต่างหาก เขาเลยได้ไอเดียใหม่ มันก็คือการตั้งชมรมเอาซะเลย แต่ผลลัพธ์กลับล้มเหลว เพราะเขานั้นเล่าได้แย่จริงๆครับ จนทำให้ผู้คนหนีกันไปหมด เขาจึงเริ่มคลั่งและอยากกลับไปทำลายพวกเด็กอันธพาลกับชมรมให้สิ้นซาก ความบ้านี้เลยทำให้เขาพบกับความจริงที่ว่า แท้จริงแล้วพวกเด็กอันธพาลได้มัด และขังผู้คนในชมรมไว้ คนักเกิลจึงรีบแก้มัดและก็ได้แจ้งตำรวจไปในที่สุด จนพวกเด็กอันธพาลได้ถูกจับไปครับ Oh You Animal เป็นวีรกรรมการชิงตัว Flapjack จากหญิงแก่น่าเกลียด ณ วันที่สดใส Flapjack ได้ออกไปคุ้ยขยะคนเดียว เหตุการณ์นี้ทำให้มนุษย์ป้าหน้าตาน่าเกลียดมาพบเข้า เธอจึงอยากจะช่วย Flapjack ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เลยไปดูความเป็นอยู่ของเขา และพบว่าเขาถูกเลี้ยงด้วยสัตว์สองตัวนี้ อีกทั้งความเป็นอยู่มันยังไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เธอจึงนำตัว Flapjack ไปยังบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เหตุการณ์นี้มันเลยตกเป็นหน้าที่ของคานาเกิลที่ต้องชิงตัว Flapjack กลับมาครับ ต่อมาคานาเกิลได้คิดวางแผนชิงตัว Flapjack กลับคืน นั่นก็คือให้โลลิพูปเด็กไปรับเลี้ยง Flapjack แต่แผนกลับจำเป็นต้องล่ม เพราะเขาดันไปถูกใจและรับเลี้ยงเด็กที่ชอบถังเหมือนกับเขา แทนที่จะทำตามแผนที่วางไว้ มันจึงบีบให้บ๊อบบี้ต้องออกแรงลงมือเองครับ พร้อมกับความช่วยเหลือน้อยนิดของคานาเกิล จนท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้ตัว Flapjack กลับมา แต่ไม่ใช่เพราะมนุษย์ป้าเห็นความพยายามและความรักที่พวกเขามีต่อ Flapjack นะครับ แต่มันเป็นเพราะเธอกลัวว่าพวกเขาจะทำหลังคาบ้านเด็กกำพร้าพังเป็นหลุมอีก 100% วีรกรรมการกอบกู้ท่าเรือสตอร์มาลองจากโจรสลัด 100 คน โดยเรื่องเกิดขึ้นเมื่อคานาเกิลกับ Flapjack ได้เล่นซ่อนแอบกัน Flapjack พยายามเล่นใหญ่ เลยไปซ่อนตัวท่ามกลางมหาสมุทรอันไกลโพ้น ตัดมาที่คานาเกิลที่เป็นฝ่ายหา แต่เขากลับติดปัญหาตรงไม่สามารถนับเลขได้ถึง 100 เขานับถึงได้แค่เลข 3 มันเลยทำให้ Flapjack เสียใจกับการรอเกอร์ จนมีเรือลำใหญ่ผ่านเข้ามาครับ และเขาได้พบว่ามันเป็นเรือของนักสำรวจประชากร Flapjack เลยสนใจอยากจะเข้าร่วมด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการสำรวจทุกคนในสตอร์มาลอง ยกเว้นกับคานาเกิลและนำผลสำรวจไปให้แก่หัวหน้า แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ Flapjack ทำไปกลับเป็นผลร้ายต่อสตอร์มาลองครับ เพราะเขาถูกหลอกจากกลุ่มโจรสลัดที่ปลอมตัวมาเป็นนักสำรวจ อีกทั้งยังมีแผนจะเข้ายึดสตอร์มาลองที่มีประชากรน้อยกว่าพวกโจรสลัด1คน ความได้เปรียบนี้เลยทำให้ยึดท่าเรือได้สำเร็จ แต่มันยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังไม่ถูกนับ นั่นก็คือคานาเกิลครับ เขาเลยเอาชนะพวกโจรสลัดมาอย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะนับเลขได้ถึง 3 ก็ตาม เหตุการณ์นี้เลยกลายเป็นคานาเกิลได้ใจชาวเมืองทุกคนไปเลยครับ และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือ 4 อันดับวีรกรรมของคานาเกิล ถึงแม้ว่าบางเหตุการณ์จะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ท้ายที่สุดเขาก็ได้แสดงความกล้าหาญที่มีอันน้อยนิดของเขาให้ทุกคนได้เห็นครับ แล้วคุณผู้ชมชอบเหตุการณ์ไหนของคานาเกิลกันบ้าง ก็มาบอกกันหน่อยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ